คำเตือนนะครับ คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาแนะนำให้ดูแบบถูกลิขสิทธิ์กันก่อนนะ ตอนนี้นะครับไคจังเนี่ยก็อยู่ในห้องกับพวกของราชา ราชาเนี่ยก็ถามว่าไคจังเนี่ยเจ้าเนี่ยไปอยู่กับราชารุ่นแรกมาเหรอ ไคจังก็อธิบายไปนะครับว่าราชารุ่นแรกเนี่ยตอนนี้เนี่ยไปอยู่ที่โลกอื่น เขาเนี่ยได้สร้างโลกขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นเทพผู้สร้างของโลกนั้น พวกราชากับแมกนาเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่นะครับ ไคจังเนี่ยก็เลยดึงดาบออกมาจาก item box นะบอกดาบนี้นะครับได้รับมาจากท่านราชารุ่นแรกนะพอพวกราชาเห็นดาบนี้ก็ตะลึงเลยนะบอกอันนี้มันเนี่ยคาตานะที่ท่านราชารุ่นแรกใช้ไม่ใช่เหรอ สุดท้ายนะครับพวกราชาก็เลยยอมเชื่อนะ ราชาก็ถามต่อนะ บอกในจดหมายนี้เนี่ยมันเขียนไว้ว่าท่านราชารุ่นแรกเนี่ยได้ฝึกฝนเจ้านะไคจัง ไคจังก็บอกใช่แล้วครับนะการฝึกนะมันลำบากมากเลย ผมเนี่ยต้องไปสู้กับ monster ประหลาดหลายตัวเลยโดนซ้อมบ้างเดี๋ยวโดนกระทืบจนหมดวันบ้าง ฝึกไปโดยไม่รู้วันรู้คืนเลยครับเนี่ยรู้ตัวอีกทีเนี่ยผ่านมาห้าปีแล้ว ราชาก็หาเดี๋ยวนะห้าปีนี่มันหมายความว่ายังไงกันล่ะเนี่ย ไคจังก็ตกใจนะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงดี แต่เอริกก็บอกว่าว่าแต่นะไคจังเนี่ยระหว่างที่ไคจังไม่อยู่นะมีรายงานมาจากกิลด์นักผจญภัยน่ะซึ่งรายงานนะครับดูเหมือนว่าเนี่ยไคจังเนี่ยจะลืมรับภารกิจที่จำเป็นต่อการเลื่อนขึ้น rank A ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็เนี่ยไคจังจะถูกถอนชื่อจาก rank A เอาไคจังนี่ซีดเลยนะครับแย่แล้วเนี่ยเพิ่งขึ้น rank A นะตอนนี้จะโดนถอนชื่อแล้วไคจังนะครับก็เลยรีบมุ่งหน้าไปที่กิลด์นักผจญภัยเลยนะตอนนี้เนี่ยมาหา guild master ไคจังเนี่ยก็มาถามว่าที่จะถอนชื่อผมเนี่ยมันหมายความว่ายังไงหรอ guild master ก็บอกเนี่ยเห็นไคจังไม่ยอมมารับภารกิจสักทีเนี่ยก็เป็นห่วงมากเลยนะไคจังก็ขอโทษไปแล้วบอกหลังเข้าโรงเรียนแล้วนะก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องเลยผมเนี่ยยุ่งมาก guild master ก็บอกว่าไคจังเนี่ยไปค้างแรมข้างนอกมาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตใช่ไหมล่ะแต่ทีฟาน่าเนี่ยเหงามากเลยนะทีฟาน่าเนี่ยบอกว่าไม่ได้ประลองฝีมือกับไคจังคุณสามีสุดที่รักสักทีเนี่ยตอนนี้เนี่ยความรักที่สั่งสมมันจะระเบิดแล้วไคจังก็หัวเราะแห้งๆไปนะครับแล้วก็รีบถามต่อเออคือเรื่องถอนชื่อนักผจญภัยนะครับ guild master ก็อธิบายว่าภารกิจที่ไคจังจำเป็นต้องทำเพื่อเลื่อนขึ้น rank A นะตอนนี้มันใกล้ถึงเส้นตายแล้วถ้าไคจังไม่รีบทำเนี่ยจะถูกถอดถอนชื่อนักผจญภัย guild master ก็เลยถามไคจังว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยไคจังอาจจะช่วยรับภารกิจเลยได้ไหมล่ะไคจังก็หาตอนนี้เลยเหรอครับ guild master ก็เลยบอกหรือจะให้ถอนชื่อตอนนี้เลยดีล่ะ <laughs> ไคจังก็โอเคครับรับเลยก็ได้ guild master ก็เริ่มอธิบายภารกิจนะบอกก็อย่างที่ว่านั่นแหละช่วยไปปราบโจรให้หน่อยไคจังก็บอกเออปราบโจรนี่แค่จับกลุ่มตัวก็ได้ใช่ไหมครับไคจังเป็นเด็กดีนะครับเออไม่อยากฆ่าคนเป็นคนดี guild master ก็ยื่นกระดาษข้อมูลภารกิจมาให้นะบอกกองโจรในภารกิจเนี่ยโผล่มาระหว่างทางของเขตกราเซียกับเมืองหลวงน่ะเป็นกองโจรขนาดประมาณสิบคนนะไหวไหมไคจังแค่สิบคนนะครับไคจังน่าจะตบสบายเพราะตอนนี้เนี่ยไคจังเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดในเมืองแล้ว แล้วภาพก็ตัดไปนะครับตอนนี้เนี่ยไคจังใน teleport มาในป่าในการจะมาเล่นพวกโจรแล้วไคจังก็ใช้เวท fly นะครับบินหาพวกโจรว่าอยู่แถวไหนกันเนี่ยบินไปบินมาบินไปบินมาตอนนี้ก็เจอแล้วนี่ไงในกองโจรไคจังก็ลงไปบอกเดี๋ยวผมช่วยเองครับแต่ว่าก็มีเสียงคุ้นๆนะครับเรียกเอ้านี่มันไคจังนี่ไคจังก็หันไปปรากฏว่าเนี่ยเป็นอาจารย์นีน่ากับอาจารย์มิลลี่ซึ่งตอนนี้นะครับมิลลี่จังนี่ก็บาดเจ็บอยู่นะไคจังก็รีบเข้าไปฮิวให้มิลลี่จังก็บอกช่วยได้มากเลยนะเนี่ยจำนวนคนขนาดนี้เนี่ยฉันกำลังลำบากอยู่เลยซึ่งไอ้พวกโจรมันก็มีเยอะนะครับเป็นสิบคนเลยเนี่ยพวกโจรบอกมีเพิ่มมาแค่คนเดียวจะทำอะไรพวกเราได้ล่ะตอนนี้นะครับไคจังเนี่ยของขึ้นนะบอกพวกแกเนี่ยพูดจบหรือยังเนี่ยโทษฐานที่พวกแกทำให้อาจารย์มิลลี่จังบาดเจ็บนะมันหนักหนานะโดนแน่นะไอ้พวกโจรเวรนี่ <laughs> ตายแน่ๆพวกโจรก็พุ่งเข้ามาจะโจมตีพวกไคจังตอนนี้ก็เกิดการต่อสู้ขึ้นแล้วแต่ว่าไอ้พวกโจรทั้งสิบคนนี้ก็ไม่ใช่ศัตรูของไคจังเลยนะครับไม่ขนามือเลยไคจังก็จัดการไปจนหมดเลยแต่บอกว่าในการออมมือนี่มันเหนื่อยจังเลยนะถ้าไคจังเอาจริงนี่ตายกันหมดแล้วนะครับอาจารย์ทั้งสองคนนี่กลัวนะบอกไคจังนี่น่ากลัวจังเลยอ่ะและแล้วตอนนี้นะครับพวกโจรก็ถูกจับกุมหมดเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยอาจารย์นีน่ากับมิลลี่เนี่ยก็ถามไคจังว่าทำไมเนี่ยไคจังถึงมาอยู่ในที่แบบนี้ล่ะไคจังก็อธิบายไปบอกผมเนี่ยรับภารกิจปราบปรามมาจากกิลนะครับมิลลี่จังนี่ตกใจเลยฮะเนี่ยไคจังเพิ่งอายุสิบสองเองไม่ใช่หรอเพิ่งสมัครเข้ากิลนี่ไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็น rank แรกไม่ใช่หรอเนี่ยจะมารับภารกิจปราบปรามได้ยังไงกันล่ะเนี่ยนีน่าจังก็บอกใช่แล้วเนี่ยภารกิจปราบปรามนะอย่างน้อยมันต้อง rank C นะไคจังนี่ก็โชว์บัตรให้ดูเลยนะครับบัตรนี่สีทองอลามเลยบอกผมอยู่ rank A ครับทั้งสองคนก็ตกใจฮะไคจังนี่บัตรสีทองไคจังนี่ข้าม rank C ข้าม rank B ขึ้นไป rank A เลยเหรอเนี่ยไคจังก็บอกเออใช่แล้วครับพอดีเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ยผมก็เลยโดนบังคับให้กลายเป็น rank A ไปเฉยเลยอ่ะพอหนุ่มแว่นคนนี้มันมันชื่ออะไรวะ <laughs> ลืมเออพ่อหนุ่มแว่นคนนี้เขาก็บอกไคจังนี่สุดยอดไปเลยนี่แต่ว่าไอ้โจรพวกนี้นะครับที่จับไว้เนี่ยจะทำยังไงกับพวกมันเหรอไคจังก็บอกไม่ต้องเป็นห่วงครับผม rank A นี่นะเดี๋ยวผมจัดการเองไคจังก็เอาไว้พวกโจรนี้นะครับจับเข้ากรงเดี๋ยวลากเข้าเมืองเลยเดี๋ยวพวกชาวบ้านก็มองไปโอ๊ยไอ้โจรพวกนี้นี่มันไม่อายเหรอเนี่ยจบสิ้นแล้วนะเห็นหน้าเห็นตาหมดแล้วไคจังนะครับก็พาพ่อหนุ่มแว่นมาส่งเนี่ยเผามาจังก็เปิดประตูออกมาเอ้าคุณพ่อคะอ๋อพ่อหนุ่มแว่นคนนี้นะครับคือพ่อของเผามาจังนี่เองเผามาจังนี่เห็นไคจังนะก็เดินมาหาบอกท่านไคก็อยู่ด้วยเหรอคะเผามาก็หันไปข้างๆนะครับเห็นรถเนี่ยมีโจรอยู่ข้างในเต็มก็ตกใจเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยไคจังไคจังก็อธิบายไปบอกเนี่ยเป็นพวกโจรให้ผมเนี่ยจับมาจากภารกิจของกิลนักผจญภัยน่ะคุณพ่อก็อธิบายต่อนะครับบอกระหว่างที่พ่อเนี่ยเดินทางมาที่เมืองหลวงนะก็ถูกช่วยตอนที่โจรเข้ามาทำร้ายน่ะเผามาจังเองก็อ๋ออย่างนี้นี่เอง แต่ว่าไคจังก็บอกไม่ใช่หรอกนะเนี่ยแค่เป้าหมายที่ต้องปราบนะมันไปหาเรื่องของคุณพ่อเธอเท่านั้นแหละเออก็เลยรวดจัดการไปด้วยเลยเผามาจังก็บอกเนี่ยลำบากจังเลยนะคะเนี่ยวันหยุดของโรงเรียนทั้งทีเนี่ยก็ต้องออกมาทำภารกิจอะแล้วก็น่าจะมีงานของบารอนด้วยนะคะมิลลี่จังกับนีน่าก็ตกใจฮะเดี๋ยวนะบารอนเหรอมิลลี่นี่รีบพุ่งไปหาไคจังเลยนะครับถามเนี่ยไคจังเป็นบารอนแล้วเหรอมิลลี่จังก็บอกว่าถ้างั้นเนี่ยต่อจากนี้เนี่ยก็เรียกว่าไคจังไม่ได้ง่ายๆแล้วสิต้องเรียกว่าท่านบารอนไคมิลลี่ก็หันไปหานีน่านะครับเนี่ยนีน่าก็ต้องเรียกบารอนไคนะแต่ว่านีน่าก็ยิ้มชั่วร้ายนะบอกอุ้ยแบบนี้เนี่ยหนูตกถังข้าวสารแล้วนะ <laughs> สงสัยจะคิดแผนชั่วอยู่นะนีน่าจังแต่ไคจังก็บอกอุ้ยทั้งสองคนนะครับเป็นอาจารย์ของผมเนี่ยไม่ต้องเรียกบารอนไคหรอกเรียกไคจังธรรมดาก็พอแล้วทั้งสองคนก็ดีใจนะครับที่เห็นไคจังเนี่ยทำตัวเหมือนเดิมนะก็บอกโอเคถ้าอย่างนั้นก็จะเรียกไคจังเหมือนเดิมนะมิลลี่จังก็บอกว่าไคจังเนี่ยผ่านไปหลายปีเนี่ยโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยเนี่ยมิลลี่จังก็เข้าไปกอดไคจังไคจังก็เขินนะครับหน้าแดงนะรีบหนีออกมาเลยบอกเดี๋ยวผมนะครับไปรายงานกิลก่อนนะเนี่ยเอาไอ้เจ้าพวกโจรนี้ไปส่งก่อนไคจังก็รีบไปนะครับทั้งสองคนนะนีน่ากับมิลลี่จังก็รีบวิ่งตามไปบอกรอพวกฉันด้วยสิเนี่ยไปด้วยนะแล้วก็มาที่กิลนักผจญภัยกันนะครับเนี่ยไคจังก็หลักฐานการปราบปรามพวกโจรเนี่ยมาให้สาวกิลสาวกิวก็งงๆหน่อยนะอุ้ยทำไมมันเร็วจังเลยเนี่ย <laughs> ทำไมมันเสร็จเร็วจังเลยเออแต่ว่าก็จะไปรายงาน guild master ให้นะคะซึ่งด้านหลังของไคจังนะครับก็มีมิลลี่จังกับนีน่าจังเนี่ยยืนอยู่นะมีไอพี่โมฮอคแดงนี่มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วมาให้โดนกระทืบอีกแล้วไอพี่คนนี้ไอเจ้าโมฮอคแดงคนเดิมนะครับเนี่ยก็เดินเข้ามาหามิลลี่จังบอกฉันจะนำทางเมืองหลวงให้เองนะมิลลี่จังมิลลี่จังก็มองแรงไปแล้วบอกพวกแกอีกแล้วเหรอเนี่ยมาให้โดนกระทืบอีกแล้วเนี่ยพี่โมฮอคแดงก็กำลังจะจับมิลลี่จังไปนะครับแต่ปรากฏว่าไคจังเนี่ยมาห้ามไว้ก่อนทั้งสามคนก็มองไปเอ้ยแกนี่ใครเนี่ยพอเห็นปุ๊บเอ้าชิบหายแล้วนี่มันไคจังนี่หว่า <laughs> ที่มันกระทืบเราตอนนั้นนี่ทั้งสามคนที่สุดเลยนะเดี๋ยวบอกแกนี่มันแกคนที่มันกระทืบเราตอนนั้นแถมไม่พอนะครับตอนนี้เนี่ยด้านหลังพี่โมฮอคแดงเนี่ยมีพี่โค้ดอยู่ด้วยไอ้เจ้าสามคนนี้ก็รีบวิ่งหนีไปเลยนะครับเนี่ยไคจังก็เดินไปหาพี่โค้ดพี่โค้ดก็ถามเนี่ยเกิดอะไรขึ้นล้อเนี่ยไคจังก็เล่าไปไอ้เจ้าพวกสามคนนี้นะครับเนี่ยมันมายุ่งกับคนรู้จักของผมเนี่ยพี่โค้ดก็คนรู้จักล้อเนี่ยคนไหนล่ะแล้วก็มีเสียงนะครับของมิลลี่จังตะโกนมาบอกพี่จ๋าเนี่ยฉันเองโค้ชก็ตกใจหาเดี๋ยวนะมิลลี่กับนีน่าไม่ใช่เหรอไคจังก็งงนะครับว่าทำไมโค้ชถึงรู้จักมิลลี่กับนีน่าด้วยโค้ชก็บอกก็มิลลี่นะเป็นน้องสาวของฉันยังไงล่ะกลับกันเลยนะเนี่ยตกใจที่ไคจังเนี่ยรู้จักทั้งสองคนมากกว่าอีกมิลลี่จังก็อธิบายบอกเลยพวกฉันน่ะเป็นอาจารย์สอนพิเศษให้ไคจังตอนที่อายุห้าขวบยังไงล่ะพี่โค้ชก็อ๋ออย่างนี้นี่เองนะจะว่าไปเนี่ยเมื่อก่อนก็เคยเขียนในจดหมายมานี่แบบนี้เนี่ยสุดยอดไปเลยเนี่ยเอาอย่างนี้นะวันนี้ต้องดื่มฉลองกันแล้วแต่ลีนาจังเมียพี่โค้ชนะครับก็เข้ามาห้ามเนี่ยบอกเนี่ยโค้ชเนี่ยเออาร์จะดื่มตลอดเลยแต่สุดท้ายนะครับทุกคนเนี่ยก็มาดื่มกันในตอนนี้เนี่ยคำป้าย พี่โค้ชก็ถามนะว่าแต่นะทำไมทุกคนน่ะนีน่ากับมิลลี่จังแล้วก็ไคจังถึงมาอยู่ด้วยกันล่ะ มิลลี่จังก็อธิบายว่าตอนแรกนะฉันทำภารกิจอารักขาอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวก็โดนโจรนะลุมเป็นสิบคนเลยอะแล้วจู่ๆไคจังก็โผล่มาเนี่ยฟันไอ้โจรพวกนี้เนี่ยเรียบร้อยหมดเลย นีน่าจังก็บอกนะตอนนี้ไคจังเนี่ยเป็นนักผจญภัย rank A แล้ว พี่โค้ชก็ตกใจนะไคจัง rank A แล้วเหรอนะก่อนหน้านี้เพิ่งลงทะเบียนเองนี่ แต่พี่โค้ชก็ไม่ได้อะไรนะครับบอกถ้าเทียบกับความสามารถของไคจังแล้วเนี่ย rank A ก็เหมาะสมแล้วล่ะ เพราะว่าตอนที่สอบนะครับพี่โค้ชเนี่ยไปฟัดกับไคจังมาแล้วเรียบร้อยก็เลยรู้ถึงความสามารถของไคจังแล้ว ไคจังเนี่ยทำให้โค้ชเนี่ยเอาจริงได้เลยนะ มิลลี่จังก็ตกใจเอ๊ะนี่ไคจังนี่ทำให้พี่เอาจริงได้เลยเหรอ ซึ่งโค้ชนี่ก็ถือว่าเก่งมากนะครับโค้ชไต่เต้าไปถึง rank A ด้วยพลังของดาบอย่างเดียวโดยไม่พึ่งเวทมนต์เลยด้วย นีนาจังนี่บอกเลยไคจังนี่ไม่ใช่ลูกของมากราฟธรรมดาแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไคจังนะเข้าประจำการในฐานะเจ้าตระกูลบารอนแล้ว ซึ่งนีน่านะครับก็คิดว่าจะจับไคจังเนี่ยมาเป็นเจ้าบ่าวเนี่ยตอนนี้คิดเลยตกถังข้าวสารแล้วเราเนี่ย <laughs> ตกถังข้าวสารแล้ว พี่โค้ดกับลีน่าจังนะครับได้ยินคำว่าบารอนปุ๊บก็ตกใจฮะเนี่ยไคจังเป็นบารอนเหรอ โค้ดได้รีบขอโทษไคจังเลยนะครับบอกขอโทษนะที่ไปพูดหมิ่นไคจังเนี่ยเอออย่าประหารผมเลยนะไคจังก็บอกผมไม่ทำแบบนั้นหรอกครับเนี่ยมิลลี่จังก็ถามเนี่ยทำไมไคจังถึงแข็งแกร่งขึ้นขนาดนั้นล่ะ แต่ไคจังก็ไม่กล้าเล่านะครับจะไปบอกว่าเทพเจ้าฝึกให้เนี่ยมันก็แปลกๆนะมิลลี่จังก็พูดต่อเออเนี่ยไคจังก็โค่น Red Dragon ตั้งแต่ตอนเด็กแล้วนี่เนาะพี่โค้ดก็หาเนี่ย Red Dragon หรอมันเป็น monster ระดับ เอส เอส เลยนะไคจังนี่ไปโค่นตัวเถื่อนๆแบบนั้นมาได้ยังไงกันล่ะเนี่ยแล้วมิลลี่จังกับนีน่าจังนะครับก็เอา magic bag ขึ้นมาอวดเนี่ยบอกได้รับมาจากไคจังด้วยแหละลีน่าจังเมียพี่โค้ดก็ลุกขึ้นไปดูเลยนะบอก magic bag อย่างนั้นหรอได้รับมาจากไคจังเนี่ยนะลีน่าก็ถามถึงความจุของ magic bag นะครับแต่ว่ามิลลี่ก็ตอบไม่ได้นะบอกหนูเนี่ยใส่ของเข้าไปแค่ไหนเท่าไหร่นะจนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่เคยเต็มเลยอ่ะลีน่าจังก็หันไปอ้อนไคจังนะครับถามเนี่ยไคจังจ้าเนี่ยบอกมาตรงๆสิจ้าว่า magic bag นี้เนี่ยความจุมันเท่าไหร่นะนีน่าก็บอกว่าไคจังเคยพูดไว้ว่านะใส่ของขนาดใหญ่เท่าคฤหาสน์ของไคจังได้เลยอ่ะลีน่านี่ตกใจเดี๋ยวนะนี่มันสมบัติระดับชาติเลยนี่ลีน่านี่รีบเข้าไปหาไคจังเลยนะบอกเลยไคจังอะทำไมถึงสร้าง magic bag แบบนี้ออกมาได้กันละเนี่ยลีน่าก็เริ่มอ้อนนะบอกไคจังว่าเนี่ยความจุของ magic bag พวกฉันเนี่ยมันน้อยไคจังก็พอจะเดาได้นะครับก็เลยรีบบอกไปว่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะยินดีทำให้เลยครับลีน่าก็ดีใจนะครับพอดีใจเสร็จปุ๊บนี่หลับเลยโค้ชก็บอกเนี่ยเออพอดีลีน่าเขาเป็นคนคออ่อนนะกินไปนิดหน่อยก็หลับแล้วนะเมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาเนี่ยก็จำอะไรไม่ได้เองแหละอย่าไปคิดมากเลยนะไคจังพอได้ยินคำว่าพรุ่งนี้นะครับไคจังก็นึกขึ้นได้นะแย่แล้วนะพรุ่งนี้เนี่ยโรงเรียนเปิดนี่นะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไคจังหยุดไปตั้งห้าวันนะอาทิตย์นี้ขาดไม่ได้แล้ว โค้ชก็งงนะไคจังนี่เป็นเจ้าตระกูลแล้วเนี่ยเป็นบารอนแถมไม่พอเป็นนักผจญภัย rank A อีกเนี่ยจะไปโรงเรียนทำไมกันล่ะเนี่ยไคจังก็อธิบายไปบอกผมเนี่ยยังมีเรื่องที่ไม่รู้อยู่อีกมากเลยครับก็เลยคิดว่าเรื่องเรียนเนี่ยมันจำเป็นนะครับนีน่าก็ลุกขึ้นมาบอกไคจังนี่เก่งมากเลยนะเนี่ยฉันให้กอดนะ <laughs> นีน่าจังจะถวายตัวแล้วพร้อมเป็นหนูตกถังข้าวสารแล้วค่ะแต่ไคจังก็ไม่สนใจนะครับวิ่งหนีไปบอกผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนพี่โค้ดก็มองไคจังวิ่งไปนะบอกไอ้เจ้านี่นี่มันต้องเหนื่อยมากแน่ๆเลยถ้าพวกเราทำอะไรให้ไคจังได้แล้วก็ก็น่าจะดีอยู่หรอกนะจังหวะนั้นเองนะครับสาวกิวเรเทียก็เดินมาพอดีมิลลี่จังก็ถามว่ามีอะไรเหรอจ้าเลเทียเลเทียก็อธิบายไปที่จริงแล้วนะคะนักผจญภัยที่จะไปสอนในคาบเรียนของวันพรุ่งนี้น่ะเขาน่ะเกิดบาดเจ็บขึ้นมากระทันหันนะคะแต่ก่อนจะไปสอนพรุ่งนี้น่ะตอนนี้นะเรเทียจังก็เลยต้องมาหาตัวแทนไปสอนที่โรงเรียนในวันพรุ่งนี้แทนพี่โค้ดได้ยินแบบนั้นปุ๊บก็โอ้ยโรงเรียนอย่างนั้นเหรอเลเทียจังเนี่ยผมขอฟังรายละเอียดหน่อยได้ไหมแล้วภาพก็ตัดไปนะครับตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนอาจารย์ก็บอกตอนนี้เนี่ยเป็นคาบเรียนเวทมนต์นะเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยใช้เวทที่คิดว่าตัวเองถนัดยิงใส่เป้านั้นก็แล้วกันไคจังนี่ก็กระตือรือร้นเลยนะครับบอกเอาล่ะได้เวลาแสดงผลของการฝึกกับคุณยูยะแล้วแต่ว่าอาจารย์ก็บอกเนี่ยใครฟอนซิลฟอร์ดอยู่ไหมเนี่ยไคจังก็ยกมือขึ้นมาอยู่ครับอาจารย์บอกเธอนะไคจังเนี่ยถูกห้ามใช้เวทมนต์โจมตีภายในโรงเรียนนี้นะไคจังก็เอ้าจ้าแล้วแบบนี้เดี๋ยวผมจะทำยังไงล่ะเนี่ยอาจารย์ก็บอกให้ไคจังเนี่ยนั่งดูเฉยๆก็พอเนี่ยได้รับแจ้งมาแล้วว่าเขตแดนที่โรงเรียนนี้นะดูเหมือนจะรับเวทระดับต้นของไคจังยังไม่ได้เลยแล้วก็อาจารย์ใหญ่เนี่ยฝากบอกมาว่านะหน่วยกิจวิชาเวทมนต์นี้เนี่ยให้ยกให้ทั้งสภาพนั้นเลยก็ได้เลยเอาคะแนนเต็มไปเลยทางด้านพวกพี่โค้ดก็แอบมองอยู่นะครับบอกไอ้เจ้าไคจังนี่มันหลุดวงโคจรไปแล้วให้เนี่ย <laughs> โดนห้ามไล่เวทด้วยทุกคนนี่ก็สงสารไคจังนะครับเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยพี่โค้ดก็เลยบอกเอาล่ะทุกคนนะทำตามแผนนั้นกันเลยแล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องเรียนนะครับอาจารย์ผู้ชายตอนนี้ก็ยืนอยู่บอกว่าเนี่ยฉันนะชื่อโบกันจากสาขานักผจญภัยนะเชี่ยวชาญทางด้านแนวหน้าแล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นนักดาบอยู่วันนี้เนี่ยอาจารย์ได้เชิญนักผจญภัยมาจากกิลเป็นกรณีพิเศษซึ่งนักผจญภัยที่ได้รับเชิญก็คือพวกพี่โค้ดนั่นเองนักเรียนนี่ก็รู้จักพวกพี่โค้ดนะครับเพราะว่าพี่โค้ดนี่เป็นนักผจญภัยชื่อดังนะบอกนี่มันพี่โค้ดเพลิงน้ำแข็งนี่อาจารย์ก็พูดต่อบอกเดิมทีแล้วนะมีแผนจะส่งนักผจญภัย rank C มาให้นะสอนพวกเธอแต่ด้วยความปรารถนาดีของกิลเนี่ยก็เลยได้นี่มาเลย rank A นะคุณโค้ดกับคุณลีน่าแล้วก็ rank B นะคุณมิลลี่กับคุณนีน่าไคจังก็ทำหน้าเจือนนะกำลังคิดในหัวบอกว่าเนี่ยพี่โค้ดนะถ้าจะมานี่ก็บอกกันตั้งแต่เมื่อวานสิพี่โค้ดก็เริ่มถามเด็กๆในห้องนะครับว่ามีใครเนี่ยลงทะเบียนนักผจญภัยบ้างซึ่งเด็กๆในห้องนะครับก็ลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยกันทั้งห้องเลยพี่โค้ดก็เยี่ยมเลยถ้าอย่างนั้นแล้วก็นะคนที่มี guild card เนี่ยเอาออกมาได้เลยเออเอาขึ้นมาโชว์เลยเด็กๆก็เริ่มหยิบ guild card ขึ้นมานะครับเป็นสีทองแดงกันหมดนะ rank แรกกันหมดเลยไคจังเริ่มล้นนะแย่แล้ว แย่แล้วของเรามันสีทองนี่หว่าพี่โค้ดก็เดินมาหาไคจังนะบอกเนี่ยทำไมไม่หยิบขึ้นมาล่ะเธอเนี่ยไม่มี guild card อย่างนั้นเหรอพี่โค้ดก็มากระซิบไคจังนะบอกรีบหยิบขึ้นมาสิไคจังแต่ไคจังนี่ร้องไห้เลยนะครับบอกนะพี่โค้ดครับทุกคนเนี่ยเขาเพิ่งลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยแรงแรกกันเองนะถ้าผมเนี่ยเอาการ์ดขึ้นมาสีทองอลามแบบนี้นะทุกคนตกใจกันหมดแน่เลยไคจังไม่อยากให้เพื่อนๆนะครับมองแปลกๆใส่นะพี่โค้ดก็ถามซ้ำอีกทีเนี่ยเอาล่ะแต่ guild card ของเธออยู่ไหนกันล่ะไคจังก็ทำตัวไม่ถูกนะครับก็เลยโกหกไปบอกเออผมน่ะลืมเอามาครับผมลืมเอามาพี่โค้ดก็เอ้าไม่ได้เอามาหรอถ้าแบบนั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วนะพี่โค้ดก็เลยรวดสอนทุกคนไปด้วยนะครับบอกแต่ต่อจากนี้นะทุกคนเนี่ยต้องพกการ์ดติดตัวเอาไว้ด้วยตลอดเลยนะเพราะว่าการ์ดเนี่ยจะเป็นหลักฐานแสดงตัวตนเวลาเกิดอะไรขึ้นพี่โค้ดก็เดินกลับไปหาทุกคนนะครับดูเหมือนว่าแผนแรกจะไม่ได้ผลนะก็เลยบอกว่าแบบนี้เนี่ยใช้แผนต่อไปกันเลยแล้วภาพก็ตัดไปนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ลานต่อสู้นะพี่โค้ดก็บอกต่อจากนี้นะจะเริ่มการประลองฝีมือกันพี่โค้ดก็บอกให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้เวทบูทนะเพราะมันเป็นพื้นฐานนะต้องเรียนรู้มันให้ได้แล้วตอนนี้ก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวใครอยากเริ่มก่อนล่ะก็มีนักเรียนนะครับยกมือขึ้นมาผมเริ่มก่อนเองครับไคจังก็ดีใจนะบอกถ้าเป็นพี่โค้ดแล้วก็เนี่ยเป็นคู่มือให้ผมได้สินะเนี่ยเอ้ยจะได้แบบแสดงผลจากการฝึกแล้วนักเรียนก็เริ่มทยอยเรียนกับพี่โค้ดนะครับต่อคิวกันไปทีละคนทีละคนไคจังก็กำลังจะไปเรียนกับโค้ชนะแต่ว่าเนี่ยก็โดนเด็กวิ่งแซงคิวไปไคจังก็เลยหันไปหานีน่านะครับบอกอาจารย์นีน่าเนี่ยผมขอด้วย <laughs> จะไปเรียนเวทมนต์ด้วยแต่ว่านีน่าจังก็บอกนะไคจังเนี่ยห้ามใช้เวทมนต์โจมตีนะตรงนี้เนี่ยเออโดนสั่งห้ามมาไคจังก็หงอยเลยนะบอกอุตส่าห์จะได้ปฏิบัติแล้วแท้ๆเนี่ยพี่โค้ชก็หันไปบอกไคจังตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงตาของนายนะเพราะว่าแผนของพี่โค้ชนะครับก็คือให้เด็กนักเรียนคนอื่นเนี่ยเห็นความสามารถของทางนี้ก่อนเห็นความสามารถของพี่โค้ชแล้วพอทุกคนเนี่ยเห็นความสามารถพี่โค้ชแล้วเนี่ยก็จะให้ไคจังมาสู้เออให้ไคจังเนี่ยมา show off พอนักเรียนทุกคนเห็นไคจัง show off แล้วเนี่ยก็จะได้ตกใจแล้วก็แบบอุ๊ยไคจังนี่เท่จังเลยอะเอออะไรอย่างนี้แล้วพอจบคาบเรียนเนี่ยไคจังก็จะได้กลายเป็นฮีโร่ของห้องยังไงล่ะแต่ตอนนี้นะครับไคจังก็กำลังลุกลี้ลุกลนเนี่ยไคจังบอกว่าเฮ้ยเวลามันจะหมดก่อนหรือเปล่าเนี่ยเราจะได้สู้หรือเปล่าซึ่งมันก็ไม่ถึงคิวของไคจังสักทีนะครับไคจังก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วแบบอุ้ยจะได้สู้จริงหรือเปล่าเนี่ยเวลามันจะหมดก่อนหรือเปล่านะซึ่งแถวที่ต่อคิวกันนะครับเนี่ยไคจังนี่ก็อยู่หลังสุดเลยเนี่ยแถวยาวเหยียดเลยและแล้วนะครับตอนนี้นี่ก็มาถึงคิวของไคจังแล้วพี่โค้ชกับไคจังก็พุ่งเข้าไปกำลังจะสู้กันแล้วแต่ปรากฏว่านะครับกระดิ่งก็ดังก่อนนะหมดคาบเรียนแล้วอาจารย์ก็แจ้งนะตอนนี้เนี่ยหมดคาบเรียนแล้วนะครับไคจังอะฮะเดี๋ยวก่อนสิครับผมผมยังไม่ได้สู้เลยพี่โค้ชก็ขอโทษไคจังนะบอกโทษทีนะไคจังเนี่ยแบ่งเวลาผิดไปหน่อยนะเอาไว้ครั้งต่อไปเนาะเนี่ยครั้งต่อไปเนาะแต่ว่าอาจารย์ก็บอกนะไม่มีครั้งต่อไปแล้วแหละก็นะสาขาผจญภัยเนี่ยจะไม่เรียกวิทยากรพิเศษมาอีกสักพักใหญ่เลยล่ะซึ่งเหตุผลนะครับก็คือแต่สาขาผจญภัยตอนนี้ไม่มีงบนะครับ สาขานี้กำลังช็อตอยู่เพราะว่าเนี่ยกำลังฟื้นฟูโรงเรียนจากการที่ไคจังไประเบิดมาก่อนหน้านี้ไคจังนี่ sad เลยนะครับเสียใจแล้วพี่โค้ชเดี๋ยวผมผมยังไม่ได้สู้เลยพี่โค้ชก็บอกไปก่อนนะ bye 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 จ้าแล้วภาพก็ตัดไปนะครับตอนนี้เนี่ยไคจังนี่เกรี้ยวกราดสุดๆเลยอารมณ์ไม่ดีไคจังนี่ก็ teleport มาในป่าปีศาจและตอนนี้กำลังไล่บึ้มป่าปีศาจอยู่พวกปีศาจในป่าทั้งหลายที่โผล่มานะครับตอนนี้นี่โดนฆ่าเกลี้ยงเลยขนาดมังกรก็ยังไม่รอดนะไคจังนี่ก็เกรี้ยวกราดนะบอกไอพี่โค้ดไอพี่โค้ดจำไว้เลยนะโดนแน่รอบหน้าเนี่ยแต่ถึงขนาดจะบึ้มป่าปีศาจไปเท่าไหร่นะครับ monster เนี่ยตายไปเป็นร้อยแล้วก็ยังไม่สะใจไคจังก็เดินมาหน้าหินก้อนใหญ่นี้อย่างกับอุกกาบาตเลยเนี่ยไคจังก็เริ่มไล่เวทขึ้นมาบอกไอ้เจ้าโค้ดบ้าเอ้ยไปตายซะพอไล่เวทเสร็จนะครับเนี่ยมันก็มีอุกกาบาตเป็นลูกไฟตกลงมาเต็มป่าปีศาจเลยไฟนี่พุ่งขึ้นฟ้าไปเลยนะครับเนี่ยมีทหารสังเกตการณ์ที่อยู่ตรงกำแพงเมืองเนี่ยมองไปเฮ้ยแย่แล้วแบบนี้แย่แล้วทหารนี่ก็นึกว่าจอมมารนะครับลงมาจุติตอนนี้แย่แล้วจอมมารมาแล้วทหารก็รีบไปแจ้งในเมืองนะครับตอนนี้จอมมารลงมาจุติเนี่ยทหารยามมีคนหนึ่งก็ตีกระดิ่งลั่นกองรบกันใหญ่เลยทหารประจำเมืองตอนนี้ได้ควบม้าออกเมืองกันมาหมดแล้วนะครับคุณพ่อกันก็มาด้วยเนี่ยบอกตามข้ามาเนี่ยจอมมารบุกแล้วตัดภาพไปที่ไคจังนะครับหลังจากระบายอารมณ์เสร็จตอนนี้ก็โล่งใจแล้วเนี่ยเอาผ้าเช็ดหน้าเช็ดพอเช็ดเหงื่อเสร็จนะครับไคจังก็ teleport กลับไปเนี่ยทิ้งผ้าเช็ดหน้าไปด้วยทางด้านคุณพ่อกันก็ควบม้ามาเนี่ยตามฉันมาทุกคนตามมาเนี่ยเราจะไปสู้จอมมารกันเนี่ย <laughs> จอมมารพอคุณพ่อกันไปถึงที่เกิดเหตุนะครับก็เจอเนี่ยหลุมใหญ่มากมันก็อุกกาบาตตกลงมาคุณพ่อกันก็ตกใจนานนี้นี่มันอะไรกันเนี่ยคุณพ่อก็มองไปรอบๆนะครับปรากฏว่าได้ไปเห็นผ้าเช็ดหน้ามีตาประจำตระกูลตัวเองอยู่ด้วยคุณพ่อก็ร้องเลยโอ้โหแบบนี้นะฝีมือไอ้ไคจังแน่นอนเลยตัดภาพไปที่ไคจังนะครับตอนนี้โดนเรียกมาที่ปราสาทโดยพระราชาราชาเนี่ยก็บอกนะมีการติดต่อฉุกเฉินมาจากกันเนี่ยที่กลับไปยังเขตกลาเซียกันเนี่ยติดต่อมาว่าจอมมารนะได้ปรากฏกายขึ้นมาในป่าสัตว์อสูรแล้วป่าเนี่ยก็ถูกถอนรากถอนโคนเนี่ยมีกลุ่มหินมอดไหม้ตกลงมาจากฟากฟ้าแล้วก็มีหลุมธรณีเนี่ยเหมือนอุกกาบาตตกลงมาอยู่หลายแห่งในป่าเลยล่ะพระราชาเนี่ยก็ถามไคจังนะบอกไม่มีการแจ้งเตือนอะไรจากเทพเจ้าเลยเหรอไคจังดูเหมือนว่าจะรู้ตัวแล้วนะครับว่าเป็นฝีมือตัวเองนี่ก็บอกเออไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรนะ <laughs> ไม่มีแมกนาก็บอกพระราชาครับนี่นะเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศเลยนะอาจจะจำเป็นต้องร่วมมือกับต่างประเทศด้วยนะครับไคจังก็รีบห้ามเลยนะครับบอกเฮ้ยเรื่องนั้นไม่จำเป็นหรอกครับไม่ต้องนะพระราชานี่ก็เข้ามาจ้องไคจังเนี่ยบอกไคจังเนี่ยปิดบังอะไรข้าอยู่ใช่ไหมซึ่งไคจังนะครับก็เก็บความลับไม่ค่อยเก่งนะโดนกดดันปุ๊บก็ลนนะครับตอนนี้ดูเหมือนพระราชาจะรู้แล้วก็เลยเกรี้ยวกราดเลยนะไคจังก็รีบขอโทษครับขอโทษครับแล้วภาพก็ตัดไปที่ป่าปีศาจนะครับที่โดนไคจังบึ้มไปเนี่ยมันก็มีถ้ำอยู่ด้านใต้นะครับเนี่ยมันก็มีหินแร่ตกลงมาที่ถ้ำก็มีกอบบินนะครับกำลังไปหยิบแร่แต่ว่าโดนมังกรแดกเข้าไปเฉยเลยเฮ้ยมังกรนี่มาจากไหนเนี่ยซึ่งมังกรตัวนี้นะครับตัวมันก็ใหญ่มากเนี่ยมันก็พูดว่าตอนนี้ผนึกเนี่ยอ่อนลงแล้วเหรอ ซึ่งดูเหมือนว่านะครับตอนนี้เนี่ยมังกรที่เห็นนี่ยังไม่ใช่ร่างสมบูรณ์ด้วย แล้วก็มีอารอนนะครับอยู่ข้างในมังกรเนี่ยอารอนบอกว่ารอก่อนนะไอ้พวกตะแก เอ้ามังกรตัวนี้เนี่ยคืออารอนนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นอันจบตอนที่สิบนะครับสำหรับใครที่ถูกใจนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามหรือไม่ก็กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย